จับตาประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเดินสายเป็นว่าเล่นเลยนะคะ ไปไครเมียก่อนค่ะ ในวันครบรอบนะคะ วันที่ สิบแปด มีนาคมค่ะ แล้วก็ไปต่อเซอร์ไพรส์ที่ดอนบาสกับมาริอูโปนะคะ ก่อนที่จะไปพบประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ในวันจันทร์นี้ล่ะค่ะ จะมีนัยยะสำคัญอะไรหรือไม่อย่างไรน่าสนใจมากเลยทีเดียวนะคะ ในขณะที่ทางด้านของไคฟงของตะวันตกเองนะคะ ก็มีความเคลื่อนไหวด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ก็น่าจะมีความหมายอะไรบางอย่างเป็นไปตามที่ก่อนหน้านี้ปูตินก็ได้กล่าวเอาไว้นะคะ ว่าจะมีการเยือนดอนบาสเกิดขึ้นในเดือนมีนาคมก็เป็นไปตามนั้นนะคะ แล้วก็มาพ่วงกับไครเมียในวันครบรอบด้วยค่ะ ปูตินก็ได้ขับรถไปตามเมืองในมาริอูโปนะคะ เพื่อตรวจสอบสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆค่ะ ซึ่งตอนนี้ภาพข่าวยังไม่ออกมานะคะ ถ้ามาเดี๋ยวคงได้เอามาให้ได้ชมกันค่ะ แล้วก็ปูตินเองก็ได้ตรวจเยี่ยมบ้านเมืองประชาชนนะคะ แล้วก็คุยกับชาวเมืองด้วยค่ะ ตรวจดูที่อยู่อาศัยใหม่นะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆค่ะ การศึกษาที่อยู่อาศัยโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็สถานที่ทางศาสนาต่างๆเลยล่ะค่ะ โครงสร้างพื้นฐานของชุมชนนะคะ สถาบันการแพทย์ต่างๆ รวมทั้งสโมสรเรือยอชท์โรงละครด้วยนะคะ ซึ่งเป็นสถานที่ที่มีความสำคัญต่อเมืองทั้งนั้นเลยล่ะค่ะ ก็ยังคงต้องเกาะติดกันอย่างใกล้ชิดนะคะ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือไม่อย่างไรกับสถานการณ์ในเวลานี้ค่ะ เพราะว่านับถอยหลังแล้วนะคะ ที่สีจะมาพบกับปูตินครั้งสำคัญค่ะ ก็จะดูนะคะว่าจะมีสถานการณ์เป็นไปในทิศทางใดนะคะ สีจะหาทางลงยังไง จะหาทางออกยังไง ให้กับเหตุการณ์ของโลกที่สำคัญในครั้งนี้ล่ะค่ะ
สหรัฐเองก็กำลังยุ่งๆอยู่กับเรื่องเศรษฐกิจการเงินสถาบันการเงินของที่บ้านในเวลานี้นะคะ การขึ้นดอกเบี้ยเงินเฟ้อต่างๆ การที่จะต้องหาเงินมาอุดช่องว่างของธนาคารในเวลานี้นะคะ ที่แบงก์ก็ล้มกันรายวันละค่ะ มีหลายๆบทวิเคราะห์การรายงานข่าวนะคะ ว่าทางไบเดนเองก็ร้องเพลงถอยแล้วล่ะค่ะ อยากให้ทางด้านของเซเลนสกี้ถอยด้วยนะคะ แต่ว่าเซเลนสกี้เองก็คงยังไม่ยอมค่ะรวมทั้งคนสนิทของไบเดนเองก็เห็นเช่นเดียวกันน่ะนะคะ แต่ว่าสีจิ้นผิงเนี่ยจะเป็นคนที่เข้าไปยื่นข้อเสนอความช่วยเหลือในการฟื้นฟูประเทศยูเครนนะคะ ก็คาดว่าก็คงจะเป็นข้อเสนอที่น่าสนใจ ซึ่งอาจจะทำให้ยอมมีการเจรจาสันติภาพเกิดขึ้นนะคะ เพื่อที่จะยุติเหตุการณ์ในครั้งนี้ให้สำเร็จลงได้ด้วยดีนะคะ ก็ต้องจับตากันอย่างใกล้ชิดละค่ะ เพราะว่าสถาบันการเงินสถาบันการธนาคารต่างๆของสหรัฐและก็ยุโรปเนี่ยท่าทางจะเจอทางตันไปต่อไม่ไหวแล้วล่ะค่ะ